อ่ะตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ไหนคะ
เนื่องจากเกิด landslide นะคะ เราก็ต้องเลี่ยงทางมาที่สาย local มาก ๆ นะคะ
Yeah.
แล้วก็น้ำมันจะหมดก็เลยได้มาแวะเติมก็เลยได้ fulfill ของ คุณวัชรินทร์ที่โมไว้ว่าเราต้องเจอพนักงานปั๊มที่โค้งให้นะคะ แล้วก็เช็ดกระจก
แต่นี่เป็นอันแรกที่ไม่เช็ดกระจกนะคะ
เช็ดกระจกเรียกกันมาทั้งปั๊ม
ใช่ค่ะ แต่ดูช่วยดูตรงหัวจ่ายน้ำมันนี่นะคะว่าอยู่บนเพดานนะคะ คืออยู่บนเพดานจริง ๆ เป็นที่แรกที่เคยเจอเหมือนกันว่าอยู่บนเพดานจริง
มีเช็ดกระจก
ๆ โอ้โห นี่คือการเก็บ สายน้ำมันนะคะ
อีกครับ
สวัสดีค่ะ คุณอาริพันธ์ไม่ทราบว่านี่คือเมนูอะไรคะ
เมนู น้ำตกเนื้อนะคะที่กินที่ ใกล้ๆกับภูเขาไฟฟูจินะคะเป็นอาหารของโรงแรม แต่ว่าเรามาปรับปรุงให้มันเหมาะกับลิ้นคนไทย สุดยอด
อร่อยมาก
เป็นไฟหยิบเองนะ
เนื้อนุ่มๆกับน้ำจิ้มเผ็ดๆเค็มๆ เปรี้ยวๆสุดบรรยายนะ
และบรรยายได้คำเดียวว่า
แซ่บ เจ้าเห็นแจวข่อยบ่เนี่ยแจวเนี่ยแจวข่อยบ่เจ้าเห็นแจวข่อยบ่
ศาลเจ้าอาราคุระเซ็นเก็งเป็นสถานที่ยอดนิยมสำหรับผู้ที่ต้องการมาไหว้ขอพรนะคะ ทุกๆวันโดยเฉพาะช่วงวันหยุดของชาวญี่ปุ่นเนี่ยจะมีผู้คนหลั่งไหลมาที่วัดแห่งนี้เป็นจำนวนมาก บางครั้งมีการต่อคิวยาวเลย เพราะว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นที่ที่ผู้คนอยากจะมาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วนะคะ ก็ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันงดงามเก่าแก่ตามฉบับดั้งเดิมของประเทศญี่ปุ่นนะคะ
สวัสดีค่ะ
Good morning ค่ะ
Good morning ทุกคน
ในวันหมอกหนาฟ้าปิดค่ะ
ใช่ค่ะ
ปิดแล้ว
ในวันที่หมอกหนาฟ้าปิดนะคะ แต่ว่าไม่ได้ค่ะ เราก็จะต้องขึ้นมาดู
เราเป็นทีมท้าฝน
ใช่ค่ะ ขึ้นมาดูเจดีย์แดงนะคะ
เจดีย์แดงคือ
ถ้าเราตั้งใจว่าเรามาดูเจดีย์แดง
เราก็ต้องมาดูค่ะ
เรามาดูเจดีย์แดง
ใช่ค่ะ
ฟูจิไม่เห็นก็ไม่เป็นไร เราจะได้ บอกใครๆว่า มาเราไม่เห็น
โอ้ฟูจิข้ามระวังนะ
ฝนตกด้วยหมอก
ใช่ค่ะ หมอกลงฝนตก โอ้โห สนุกมากเลยหมวกร่วงเลยครับ
เจดีย์ชูเรโตะหรือเจดีย์สีแดง 5 ชั้น ซึ่งตั้งอยู่บนเขาในสวนอาราคุระ สร้างขึ้นในปี คศ 1959 เพื่อรำลึกถึงผู้เสียชีวิตในสงครามของเมืองฟูจิโยชิดะในรูปแบบของเจดีย์ที่มาจากวัดชิเทนโนจิในจังหวัดโอซาก้านะคะ โดยภายในเป็นที่เก็บป้ายสุสานของทหารในสงครามค่ะ
ในวันที่ฟ้าปิด
ฝนก็ตกปล่อยๆนะคะ
ปล่อยๆอยู่แล้ว
เมฆเยอะมากคือมองไม่เห็นเขาฟูจิเลยนะคะอันนี้เรื่องจริง
คืออยู่ที่โรงแรมซื้อวิวด้วยการจ่ายแพงเพื่อให้อยู่ฝั่งที่เห็นภูเขา
ใช่
แล้วไม่เห็น
ที่หลงทางกับแม่เหรอ
ครับ
ครับอันนี้ดู
Hello เร็ว Hello
วันนี้เราต้อง
แม้แต่ roller coaster ยังไม่เห็นเลย
กับแม่
ถึกมากเอาไปหาหมีที่หลงทางกับแม่
ใช่
ไปหา
นี่เราต้องขึ้นไปดู
เจดีย์แดง
หมีที่มันหลงทางกับแม่กับพ่อ
เหมือนจะสว่างขึ้นนิดนึงนะคะ ไหนเล่าให้ฟังหน่อย
อันนี้สามเหลี่ยมนี้มันคืออะไรอ่ะ
คือทิศเหนือ
แล้วก็จุดๆน่ะ จุดๆกลมๆอ่ะ จุดๆกลมๆอ่ะ
คือเราอยู่ตรงนี้
แม่
คือเราอยู่ตรงนี้
นี่เราต้องไปตรงนี้
ครับ
เจอหมีเลย
จริงเปล่า
ใช่เนี่ยสีชมพูตรงนี้คือหมี They are searching of
หันมา
They in this place be careful.
ในส่วนของผู้สูงอายุให้คำแนะนำยังไงดีคะวันนี้
ผู้สูงอายุหนึ่งควรจะมีไม้เท้าถ้าจะขึ้นตรงบันไดเพราะมันทางชัน แต่ถ้าจะขึ้นตามทางรถยนต์นี่ก็สบายเดินก้มๆหน้าหน่อย แต่ต้องใช้เวลาพอสมควร
อือฮึ
แล้วก็จะมาถึงไฮไลท์ของตรงนี้ก็คือเจดีย์5ชั้น
เจดีย์แดงค่ะ
ถ้าบรรยากาศดีๆ ไปถ่ายรูปทางด้านโน้น ทางด้านซ้ายมือนี่ก็จะเป็นเมาท์ฟูจินะครับก็จะเห็นอย่างชัดเจนนะครับ แต่วันนี้บรรยากาศดีครับ คือไม่มีทัวร์จีนไม่มีใครมารบกวนเท่าไหร่
เพราะว่าไม่เห็น
เพราะไม่เห็น เพราะฉะนั้นบรรยากาศดีมาก แต่วิวอาจจะไม่สวย
อืม
นะครับเพราะก็ต้อง see you again ต้องมาอีกครั้ง
โอ้เจอเจอพาเราไป observation อุ้ยมหาชน
ใช่ค่ะ
อ๋อ ต้องขึ้นไปตรงนั้น โอ้ beautiful
แต่ไม่เห็นฟูจิ
เรามาดูเจดีย์แดงแล้วก็เจดีย์แดงดิ
อ่ะได้ค่ะ
นี่คือโลกสวย
ใช่
ไงคะแอน
แอนก็รู้สึกว่าแอนจะต้องมาเก็บภูเขาไฟฟูจิในหน้าซากุระอีกรอบนึงค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วคุณกำมลาคะช่วยโพสต์ไปแพนไปที่ตรงจุดนี้ค่ะ คือเราคาดหวังไว้ที่จุดนี้นะคะ แต่วันนี้เนี่ยฟ้าไม่เป็นใจจริง
ถ้าเราหาเมาท์ฟูจิไม่เจอเรามาหาน้องฟูจิก่อน
ไม่มีขึ้นไปนึกว่าจะได้เจอแบบ
มือเปื้อนเหรอครับ
เขาก็มอง
มือเป็นอะไร
หมอกมันหนามาก
แล้วมือเปื้อน
ใช่